เขาให้ใกล้ สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องผู้ที่เขามารับชมช่องผู้ใหญ่แป๊กพาเลาะ บ่มีหยังหรอกมื้อนี้ คนมักบอลก็สิเฮ็ดบอลนี่ล่ะ
กินรถกินรถ ตัว ครับร้อนในลงยูทูบ
เดี๋ยว สอนผูกกันนี่ ตะวันสีปานเมืองหนามรุ่นน่ะ ตะวันสีดานเออนั่นเนี่ย
โอ้ย
ผูกก็ต้องเฮ็ดให้มันกระชับเนียนบุล่ะ บ่แม่นเฮ็ดจังซี่มันของขายของปากแตก
เออ ว่าได้ตีบอล
เตะบอลเก็บสายให้เรียบร้อย ผูกมันเนี่ยเก็บสายให้เรียบร้อยเอาเขาในนี่เรียบร้อยนี่เวลาเตะนี่ มันเป็นเฮ็ดไอ้มันจังซี่ล่ะแต่จำไว้ได้นี่ เนี่ย ยัดเข้าไปมันเรียบร้อยนี่เวลาเตะบอลบ่มันได้สตาร์ทงามนี่ว่าแบบนี้ไหม
พอมันนั่นเนาะพอเสียเนาะ
บอลเตะดีเด้ตะกี้ปีกายนี่ซ้อมให้เตะบ่เป็นจับบอลก็เป็นปีนี้นี่บ้าโอ้ยมันอันนี้คือไงแต่ว่า
เออ
โอ้ย
พอซื้อให้เตรียมพร้อมเลยว่ะ
บ่มันใหญ่พูด
ไปซื้อให้ล่ะ
มันมีของเล็กน้อยอยู่ไหมฮะ มันบ่รู้เลี้ยงหรือว่าแม่นี่ไหม มันมีน้อยตัวหลานมันมีน้อยๆทั้งเนี่ย
คือลงทุนให้ใครก็ขัดค่าใช่ไหม
มันมีอันทางเล็กน้อยเด้มันบ่มีอันของมึงไง ตะวันสีปานพี่น้องตะวันสีปานโน่น
อ่า
โอ้ย
สิ
ทักทายยันซี่ได้ไหมสวัสดีครับได้ไหม
อันเดียว
สวัสดีครับป้วนแล้วโอ้ย
นิ้วตันว่าเสียลูกหุ่นเสียเสียเอาได้หุ่น
ไอเอาเสียแล้วก็แต่งตัว
มักสีได้ลูก
โอ้ยเว้ย ยันซี่นี่ไปพร้อมปลอมจัง
โอ้กูได้เป็นรุ่นนักกีฬาเนาะน่ะ
บักได้
เอากูเป็นประตูได้เบอร์หนึ่ง
เอาหัวตามมานี่นะ เบียดนะ
มันคือมาแต่งตัวมาวะ
ผมก็สิเดียวอยู่
<laughs> ได้เสีย
เสียก่อน
ได้เสีย
เขาไป
โอ้
เดี๋ยวเลย
พยาบาล
ไปเอาก่อน
พยาบาล
เวลาวิ่งเขา
มันมี 12
พยาบาล
กันไปปะ
ตัวนะ เฮ้ยมันยืนอะไรอยู่ตรงนั้นเว้ยเบอร์5นั่นน่ะ ไอ้เฟิร์ส
ยังครับ
มึงไม่มาหาเพื่อนเลยเว้ย
ยังครับ
ฮะ
บักทบ
บักไหนน่ะ
นี่บักเฟิร์สนั่นบัก
บักทบ
ฮะ
พบครับ
ท็อปนี่บักเฟิร์สนี่บักท็อป
บักฟอด
เอ้ยเราบอกพูด
บักท็อปผู้ใดวะ
<laughs> นี่บักเฟิร์สเนี่ยบักเฟิร์สว่าไง
ลูกผู้ใดวะบักท็อปไหม
ทั้งนี้หน่อยบ่เป็นเด้อหน่อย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 เบิดตัว
จำซื้อไม่ได้หลายคนเนี่ย อะคาเดมี่ของ ไทยบางอุดมเอฟ
แต่ว่าที่ป่าน
ว่าล่ะไทยบางอุดมเอฟซีโอ้ยเบอร์10พร้อมวะ
เฮ้ย
มาทาน ลูกหลานครับพี่น้อง
คุณเด้ไอ้ชัวเบอร์ก่อเบ็ดพร้อมเตรียม
ต้องโปรโมทตะวันสีปานมาครับเพราะว่าตะวันสีปานเรียนดีมาครับเลย ร้านหัวคอ ร้านหัวคอครับ เฮ็ดไปแล้วพี่น้องเอ้ยพาลูกพาหลานเล่นไป มันได้ท่านไหนกับดีกว่ามันไปหากดเล่นเกมยามมื้อแลง ชั่วโมงหนึ่ง เฮ้ยรีบๆนะเว้ยรีบกลับมานะเว้ย ไอ้ไผ่ไม่มีกางเกงสีดำเดี๋ยวลูก อ๋อ ไผ่พงศธรครับนี่มีทุกคนเลยครับเฟิร์สไผ่พงศธร ตะวันสีปานก็มี <laughs> ตะวันสีปานเจ้าเบื้องหลานเจ้าดูไม่แสงตะวันสีปาน มันเล่นดีก็ไม่เสียงเด้อ ตะวันสีปานอะไรอ่ะพูดอ่ะรองเท้ามันน่ะ ลอกปั๊บไปแล้ว
กูมันต้องใส่เสื้อหำคือมึงได้ประตู
เออ รุ่น ของบักตะวันสีป่านที่โอ้ยโคตรบักงามเลยพุ่นตะวันสีป่านน่ะ เห็นบ่ <laughs> ไปยัง ตะวันสีป่านน่ะ
ตอนใส่มี
มีหอดักหลอกโอ้โหไอ้ไผ่ทองตัวทอน เองนะใส่โอ้โหกางเกงมันโพดโพโพด มันมีไหมเนี่ย บ่เอากางเกงดำก็ได้ไม่ได้ว่ากันแต่ว่ามันตัวใหญ่โพดเนี่ยโอ้มันไม่ใช่ตัวเด็ก มันจะบิเกียกาของขาล้มทับปากแตกอีกมันเตะบอลปากแตกได้สุดอ่ะ เอ้ยอันนี้มันพร้อมไหมไอ้เฟิร์สล้น ไหนบอกเฟิร์สนึงอ่ะ
มันกำลัง
เออไปเอื้อนกันให้เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวเสียบุตรไปหารถอยู่พยาบาลบ่ว่างมือนี่สิ
บักสตางค์ดิ
บักสตางค์มาตังมันไปหาของ
มันบ่ไปเตะ
มันไปปอกคอ
11 โมงครึ่งครับเจ๊คนละวี
เตะพร้อมผู้เฒ่าแล้วน่ะ โอ้ยเตะพร้อมผู้เฒ่าผู้ดี มึงต้องเบิ่งผู้เดียวแล้วมึงมันนี่ เอิ้นมันนัดไปพร้อมเด้อผู้นัดไปว่านัดไปส่ง
ปาดเบอร์18น่ะ
ผู้ตาเตะพร้อมเดี๋ยวพอดีครับ11 โมงคือกัน ตามเสียประตูไม้มันบักอันนี้ บ่หุ่ม ไอ้ไผ่ก็เล่นไล่ประตูล่ะคันถ้าบ่มันไหวดีก็เปลี่ยนเอา โอ้ยตะวันสีปาน โอ้เด็กสั่งข่อยได้น่ะรอเลยนะตะวันสีปานปีหน้าที่เก่งก็ดีเด้อมึงส่ง <laughs> อ้าวมันดีก็พอพุ่นนี่เนี่ย บอกง่ายพร้อม เนี่ย บอกง่ายหูจักความพร้อมนึงวะ อ้าวมันหูจักความมันคือยังดีแต่นี่ เริ่มหูจักความแล้วว่ามันเล่นกับหมู่ บ่ถ้ามันมาเล่นจังซี่กับหมู่มันรู้จักความมันจะบ่ได้เล่นโทรศัพท์ บ่ได้เล่นโทรศัพท์เล็กน้อย
ตังแม่บางก็ดี
เอาคนไปยังพาไปถ่ายรูปเร็ว
เพื่อนที่มาหมอเบิ่งเอ็นเบิ่งเอ็นมาแล้วว่ะ
เออเดี๋ยวผู้ช่วยผู้ฝึกสอนมาโอ้ยหัวหน้าฝึกเสียนมาลูกทักเสียน ผู้ควบผู้แพทย์ประจำสนามตอนนี้
ว่า ผู้ใดน้องลงไปยิงเสียได้ลูก
บรรยากาศตอนเช้ามื้อนี้อากาศดีอยู่พี่น้องแต่ว่ามื้ออื่นพายุเข้าเด้อวันที่16มื้อนี้ก็สิครึมๆซำนี่ล่ะ
หัวเนื้อเนี่ย
บ่ได้เตะเข้าเพิ่นให้1,000ลูกละ1,000 1,000กีบเด้1,000กีบ
ตลาดมันยังว่าจะแย่งวันนี้ ย้ายมา
ไปถ่ายรูปอันเฮา ขอเก็บภาพหน่อยนะครับไปเขาเบอร์10ไทยแลนด์มาใส่วะ โอ้มาใส่หน้าเบอร์10ใส่ดูเป็นแต่ใส่ชื่อสตาร์ทบังตีนบ่สิชื่อสตาร์ทให้นี่ไหม มีแบบนี้ได้กับบึงอยู่ เอามายืนอัน เออไทยไปพยาบาลแล้วเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศจักหน่อยครับ ภาพบรรยากาศไว้เป็นที่ระทึก ตะวันมันก็บ่ครบว่าหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอ้ยแต่มัน ต้องเสียฟังไอ้อันครับไอ้เฟิร์สนะไอ้ ทักษิณนะพ่อใหญ่ทักษิณนะ
ผมยืมเนี่ย
บักได้ห้ามทะเลทลายบ่ได้ตาจะยินรับทราบทาง โทรศัพท์จะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับเดี๋ยวพอกันอยู่ในสนามสิได้ทายหรือบ่ได้ทายพี่น้องได้เบิ่งอีก กับผลงาน มันสิได้จังไหนบ่ได้จังไหนก็จังว่ากันครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเด้อสวัสดีครับ